ก็สำหรับกุยเฟียนาก้อนต่อเช้านาบเก้าดวนเลยครับตอนนี้เพิ่มเป็นฟิบกกิโลแล้วเพื่อเพลอต่อเช้าวันข้างละสิบโลเมียเอ็นนาบเล่นเบียร์ตั้งคูเลยครับสำหรับซองขายนี้ไอ้ยะแล้วความเหนียวนึบตั้งคูแล้วครับกาวัวคูนี้ครับผมเปิดฟอดไอไฟหลวงหน้าแล้วครับตอนนี้รับประกันว่ามีทีนี้ทีเดียวแน่นอนที่เปิดไอไฟหลวงหน้าและผมเปิดให้เบียดเบียดเมื่อเมื่อเลยครับสวัสดีครับมาเจอผมนักเลงวัวชนเหมือนเดิมแล้วแล้วครับวันนี้กาวันนี้ครับเหมือนเดิมเลยครับผมมาบอกประวัติสั้นๆนาบกล่าวคล่าวของดาวรุ่งกระดูดีต่างฟ้องตัวดีอยู่ในหน้าจอนี้นาอุเนียนดาวรุ่งฟอร์มรถก้องขายเพชรหน้าดีครับขายนี้ขายใหญ่ขายเล่นเบียร์ครับเจอดาวรุ่งกระดูดีก้องขายโคฟิ่งฟ้องแก้วขายนี้ก็ขายใหญ่ครับมีแต่ตัวดีดีเป้ครับสำหรับขายนี้รับประกันว่านั่นหนาตั้งกูครับวัวกูนี้ไม่ดีไม่ชนแน่นอนครับก็วัวกูนี้ครับจะจวนกันที่ฟิงหานาคอนนาบต่อชาวฟินฟอตันฟิบกกิโลฟ้องขีดครับกาคนเบื่อเบื่อนี้ฟังประวัติกูนี้นาบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่ครับเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้กูนี้ที่นาบต่อเจ้าแล้วกาซ้ำไกลยายเล่วัวจนฟดนาฟ้าน้ำผากตายอยู่ถึงผาเนื้อนาปุ่มเปื่อนายเล่ฟดตุกฟ้าน้ำเลวนาบด้วยไกลยายข้าวกุมนักเลงวัวชนบังได้ข้ามได้ออกตัวได้ในฟ้าน้ำเลยนาเปื่อนๆกดลิงก์ที่หน้าเพจที่ผมปักมุดไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทางฟ้องตัวกันได้เลยครับกาตัวที่เห็นอยู่ทางหน้าจอทางสายนี้นาบชื่อว่าดุกดางฟิงบูรพาหรือว่าฐานฟิงนาบตัวนี้น่าติดตามมามาครับสดพร้อมฟื้บครบเครื่องเรื่องวัวชนกับข้องเป็ดนาดีตัวนี้ฐานฟิงได้ชนมาประมาณแปดเก้าเลวนาบลาฟุตก็ได้กินตัวดีมาเลยครับบักรายมาจากฟิงอานาคอนครับวันนั้นวันนั้นการาวๆครึ่งชั่วโมงกับเละกันตึงติวสุดๆเลยครับฐานฟิงนี้นาบเดินบุกเดินนัดแข้งแรงครับเดินปะทะประเภทเดินทุบเดินเมงแข้งแรงนาผ่าวัวผ่าตัวดีมีประโยชน์ประปลายครับหลักคลุบหลักต่อแข้งแรงครับเป็นชนวัวบนถาชนฟ้อยครับเป็นวัวมีน้ำใจครับตัวนี้เรื่องเลียวมัดแข้งแรงสุดๆกับฐานฟิงตัวนี้แล้วก็ตอนนี้นาบไกลยายก้าวกุมไฟวัวหลวงหน้าที่จึงกันต่อเจ้านาบกลุ่มเนียนเข้าฟรีเข้ามาไฟเข้ามาเติมกันได้เลยครับผมเปิดในที่เปิดในไว้ครับมีวัววูตรงตรงจะฟนาไม่ฟังฟรีนาสิบบาทยี่สิบบาทผมรับหมดกับไฟนุกนุกปอไดโมกับเพื่อนนาบต่อเจ้าไกลยายไฟก็กดลิงก์ที่ผมปักมุดไว้หน้าเพจได้เลยนะครับพอเราไปทางด้านก้องกูชนกันแล้วนะครับทางด้านกูชนชื่อว่าโนตะวันตัวเฟ้งอยู่ว่าตุ้งเงินนะครับตัวนี้ก็กบเครื่องเรืองวัวชนกลับวัวสดกระดูดีวางเบอร์ใหญ่วางไม่มีตำหนิเลยครับพุดเบอร์แน่นอนครับสำหรับวัวตัวนี้ทุ่งทองได้ชนมาประมาณเฟียวเลียวนะครับล่าสุดก็ได้ชนะมาจากยี่ในครับวันนั้นทุ่งทองนี้นาบจนได้เรื่อยจนสไตล์คลาสสิกครับประเภทเดินทุบเดินโตแข็งแรงกับตัวนี้ผ่าวัวผ่าตัวดีมีหัวใจมีประโยชน์นาบไม่จับไม่โตแน่นอนครับสำหรับวัวตัวนี้ครับต่อเช้ากูนี้เพื่อนๆนายมีตัวในใจอยู่เร็วนาบเบอร์ฟ้าวใครเบอร์ล็อกใครลองคอมเมนต์มาที่ครับที่สำคัญตอนนี้ผมเปิดฟอดในไฟหลวงหน้าแล้วกันครับขอฝากไว้กันนาบัวกูนี้นักเลงวัวชนสวัสดีครับ